สำหรับ Mazda 2เนี่ยเป็นรถที่เหมาะกับทุกกลุ่มทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานหรือวัยรุ่นนะครับ ตอนนี้เรามีสาวสวยขึ้นมาดู พื้นที่ของห้องโดยสารพอขึ้นไป น้องใหม่สูงเท่าไหร่นะครับ
163
น้องใหม่สูง 163 นะครับ ลองปรับเบาะให้มันเป็นตัวเราลองดูนะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังดู อันนี้คือน้องใหม่สูง 163 นะครับ นั่งประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูว่าพื้นที่ด้านหลังเนี่ยจะมีพื้นที่เหลือไหมฮะ ว้าว สวัสดีครับทักทายกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูมมาสด้าพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับสำหรับพี่ๆหรือเพื่อนๆท่านใดมาไม่ถูกสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามหน่อยก่อนได้ หรือจะ add ID Line เข้ามาก็ได้ครับเป็น 0949619353 นะครับ วันนี้เราถ่ายทำกันในวันที่ 4 กันยายนนะครับ อยู่กับรถเตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 5 นะครับ เป็นต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นและก็เป็นสีที่หาดูได้ไม่บ่อยนักนะครับ แต่ว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่หน่อยจะเตรียมส่งมอบในพรุ่งนี้ก็เลยนำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันว่าจะเป็นรุ่นไหนสีอะไรไปเลยครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับรถยนต์ New Mazda 2 รุ่น SL Long Top นะครับ ตัวถังแบบ 5 ประตูนะครับ สีขาวเซรามิกนะครับ เป็นรถ MY 21 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงว่า MY 21 มีอะไรเพิ่มเติมบ้าง แล้วก็มีออปชันอะไรใส่มาให้บ้างนะครับ สีขาวเซรามิกจะให้ความรู้สึกแบบคลาสสิกนะครับ ซึ่งใน Mazda 2 มีสีขาวอยู่ 2 โทนก็คือขาวมุกและก็ขาวเซรามิก คันที่อยู่กับเราจะเป็นขาวเซรามิกนะครับ เรียกว่าให้ความรู้สึกและก็โดดเด่น แล้วก็ไม่ซ้ำใครนะครับสำหรับรถ MY21 นะครับ มีการดีไซน์ ไม่แตกต่างจากเดิมนะครับ การดีไซน์ด้านหน้ากระจังหน้าจะเป็นแบบรังผึ้งหรือ3มิตินะครับ เป็นสีดำเงาให้ความรู้สึกแบบความสปอร์ตนะครับ แล้วก็ตัดกับเส้น Signature Wing ก็คือเส้นนี้นะครับ เป็นโครเมียมนะครับ หลายท่านเอาไป wrap สีดำนะครับ ด้านล่างจะมีการดีไซน์ที่เป็นคิ้วโครเมียม สังเกตว่ามุมไกลๆเนี่ยพอไอ้เจ้าคิ้วโครเมียมเนี่ยกับเส้น Signature Wing เนี่ยมันรับกัน แล้วก็ไปตัดกับตัวกระจังหน้าทำให้ตัวรถมันมีความสปอร์ตแฝงมาด้วยความหวานนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวโคมไฟเขาน่ะให้ความรู้สึกหวานจริงๆนะครับ ระบบไฟเป็นแบบ LED แบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างกลางวันหรือไฟ daytime นะฮะที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ที่เป็นวงกลมๆนี่คือไฟ daytime นะครับ ไฟ Daytime Running Lamp นะฮะหรือว่า ไฟส่องสว่างกลางวันเนี่ยเขาให้ความสวยงามแล้วก็เรียกว่าเวลาเราขับไกลๆนะครับขับบนถนนนะฮะหรือว่าในสถานที่ที่แสงสว่างไม่เรียกว่ามืดๆหน่อยหรือขับกลางคืนเนี่ยจะโดดเด่นมากๆนะครับรู้เลยว่าคันนี้คือ Mazda 2นะครับส่วนไฟระบบ LED เนี่ย คือประโยชน์เขาคือความสว่างจะมากกว่าฮาโลเจนนะฮะเรียกว่าเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ได้ด้วยนะฮะ ติดตั้งตัวล้อแม็กนะฮะที่เป็นขอบ 15 นะครับเป็นรมดำนะฮะเป็นสีรมดำซึ่งต้องบอกว่าณปัจจุบันเทรนด์ของล้อจะมาทางนี้นะครับหลายท่านคุยกันหน่อยว่าคุณหน่อยชอบมากเพราะว่าไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มเป็นเสียค่าใช้จ่ายในการพ่นสีล้อนะครับส่วนยางที่ติดตั้งมาจะเป็นดันลอปนะครับซึ่งคันนี้ ยางเส้นนี้ผลิตในปี 2021 นะครับก็คือสัปดาห์ที่ผลิตสัปดาห์ที่ 4 ปี 2021 ก็คือเป็นยางปีนี้นะครับยางยิ่งใหม่เท่าไหร่นะครับก็บ่งบอกเรื่องของความปลอดภัยได้ด้วยนะฮะ มาสด้า 2 รองท็อปติดตั้งตัวระบบสัญญาณการขโมยมาให้แล้วนะครับไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มมาพร้อมกับ เรียกว่าระบบ keyless นะครับเวลาเรามีกุญแจอยู่ใกล้นะครับเวลาจะขึ้นรถหรือลงรถเนี่ยเป็นการล็อกและปลดล็อกเราสามารถกดไปที่ปุ่ม keyless ได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องกดปลดล็อกที่กุญแจก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในนะครับเราจะมาดู ด้านท้ายนะครับ การดีไซน์แบบ5ประตูเนี่ยด้านท้ายจะ มิติตัวถังนะฮะจะสั้นกว่าแบบ4ประตูอยู่ประมาณ30เซนติเมตรหรือ1ไม้บรรทัดนะครับแต่เขาก็มีจุดเด่นก็คือเวลาเราเปิดประตูมาเนี่ยนะครับมันจะกว้างนั่นหมายความว่าเราสามารถใส่ พัสดุหรือว่าขนของนะครับที่มีลักษณะทรงสูงได้อันนี้คือข้อดีของแบบ5ประตูนะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดดูพร้อมๆกัน พอเราเปิดขึ้นมาจะเห็นว่า ช่วงนี้ฮะ เขาจะมีความสูงอย่างที่หน่อยแจ้งไปแล้วนะครับแต่ถ้าเป็น4ประตูเนี่ยเขาจะเปิดได้ครึ่งหนึ่งแต่ว่าพื้นที่สัมภาระจะดูสั้นกว่าแบบ4ประตูนะฮะอันนี้คือ พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับด้านล่างจะเป็นยาง ด้านล่างจะเป็นพื้นที่เก็บนะครับชุดปะยางนะครับต้องบอกว่าใน Mazda 2ตัวเจนนี้นะครับตัวโมเดล 2021 เนี่ยตัวยางจะไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับเนื่องจากยางที่ติดมากับตัวรถจะเป็นยางรันแฟตเรียบร้อยแล้วนะครับ ความปลอดภัยด้านหลังนะครับจะมี เซ็นเซอร์กะระยะมาให้จากโรงงานถึง 4 จุดด้วยกันนะครับและก็มีกล้องถอยหลังมาให้จากโรงงานเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นความปลอดภัยที่เรียกว่าคุ้มค่าสำหรับราคาประมาณ 600,000 กลางๆนะครับพอเราเข้ามาในห้องโดยสารนะครับให้ความรู้สึกแบบความเป็นสปอร์ตนะครับแล้วก็การออกแบบจะยึดผู้ขี่เป็นศูนย์กลางนั่นหมายความว่าเราสามารถใช้งานฟังก์ชันต่างๆแบบสะดวกสบายมากขึ้นนะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยนะครับเป็นพวงมาลัยช่วยผ่อนแรงไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันที่ใช้ในการควบคุมฟังก์ชันต่างๆแบบว่าสะดวกมากๆนะครับเราไปดูด้านซ้ายนะครับที่ก้านพวงมาลัยจะเป็น ใช้ควบคุมเรื่องของการลดเพิ่มเสียงนะครับ เวลาเราเชื่อมต่อมือถือหรือว่าต้องการฟังวิทยุนะครับฟัง Entertainment นะครับ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นระบบ Cruise Control นะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่าล็อกความเร็วคงที่นะครับ ใช้ในกรณีเราเดินทางไกลๆนะครับ เราเมื่อยเราสามารถใช้ระบบนี้ได้ด้วยนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อมือถือหรือสมาร์ทโฟนเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อโดยช่องทางบลูทูธก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาแผนที่ขึ้นไปโชว์ที่หน้าจอ center กลางได้โดยผ่านช่องทาง Apple Android CarPlay นะแต่ต้องเสียบสายนะครับ หน้าจอ Center Display เนี่ยนะครับก็จะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแอปพลิเคชันเรื่องของ เลขาส่วนตัวที่เตือนเวลาเราเข้าเช็คระยะนะครับ แล้วก็ การ setting ต่างๆนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับปุ่ม Command นะครับ ปุ่ม Command เอาไว้ใช้ควบคุมหน้าจอตอนรถวิ่งนะครับ เกิน 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือปุ่มนี้นะครับ วิธีการใช้ก็คือ เราสามารถหมุนซ้ายขวาได้นะครับ แบบนี้ยกขึ้นยกลงได้ ถ้าเราต้องการเลือกก็คือกดไปที่บริเวณดำๆนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นนะครับ ปุ่มที่ใช้เรื่องของการปิดเสียงหรือว่า ควบคุมเสียงฝั่งผู้โดยสารนะครับ เพราะว่าฝั่งคนขับเราใช้ที่ก้านพวงมาลัยได้เลยนะครับ อันนี้สะดวกสบายจริงๆ ตัวสวิตช์แอร์นะครับใน Mazda 2 รุ่น SL หรือว่า Long Top เนี่ยเป็นแบบออโต้แล้วก็หน้าตาสวยงามจริงๆนะฮะจะมีด้วยกัน 3 วงนะฮะวงซ้ายก็จะเป็นเรื่องของอุณหภูมิ วงกลางความแรงของพัดลม แล้วก็วงขวาจะเป็นทิศทางพร้อมกับฟังก์ชันไล่ฝ้าหน้าหลังด้วยนะคะ แน่นอนครับเครื่องยนต์ 1,300 ซีซีต้องมาพร้อมกับโหมดสปอร์ตนะครับสำหรับ เจ้าของที่ชอบขับรถสนุกสนาน แล้วก็ต้องการรอบเครื่องยนต์ให้ตึงขึ้นนะก็คือหมายความว่าถ้าเราใช้โหมดนี้นะครับรอบเครื่องยนต์จะมาเร็วขึ้นนั่นเองนะครับระบบเกียร์สามารถเล่นได้ 2 โหมดก็คือออโต้กับ manual นะฮะ ก็ลองเลือกใช้งานดูนะครับ อย่างเช่นเราเวลาขึ้นเขานะฮะไปเที่ยวเขาใหญ่อย่างเงี้ยครับเราสามารถใช้โหมด manual ในการ ลงเขาหรือขึ้นเขาได้นะครับ ลองใช้ดูนะครับ แน่นอนครับในรถ MY21 ก็จะมีการเพิ่มอุปกรณ์มาให้แล้วนะครับ ก็คือแป้นเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติหรือ Paddle Shift ก็คือแป้นนี้นะครับ อยู่ที่หลังพวงมาลัยนะครับ ก็เรียกว่าสำหรับ คนที่ชอบนะฮะขับรถแบบสนุกสนานเปลี่ยนเกียร์ที่หลังพวงมาลัยได้เลยนะครับ บอกแล้วจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟหน้าการเปิดปิดนะครับ ก็เซตที่ออโต้สามารถเปิดปิดอัตโนมัตินะครับก้านน้ำฝนก็เป็นแบบอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเรามาดูตัวเบาะนะฮะตัวเบาะในรุ่นมาสด้า2จะเป็นเบาะหนังล้วนนะครับมาจากโรงงานนะครับเป็นสีเทาสลับกับสีดำบริเวณสีดำจะเป็นหนัง luxury นะครับหรือว่าหนังกลับนะครับซึ่งข้อดีก็คือ 1 เวลาเราจอดรถตากแดดนานๆขึ้นมาจะไม่ร้อนนะครับและก็จะยึดตัวเรากับเบาะให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับสไตล์เบาะจะเป็น bucket seat นะครับ สังเกตว่าขอบด้านขอบทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับจะยื่นออกมาอันนี้ก็เรียกว่าป้องกันนะครับการลื่นไถลนะครับการเหวี่ยงตัวในกรณีที่ขับรถในความเร็วสูงหรือว่าในกรณีทางโค้งนั่นเองนะครับ มาสด้าพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับตั้งอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์เลยนะครับตอม่อประมาณ 71-73 นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มาไม่ถูกสามารถโทรเข้ามาได้นะครับก็ต้องบอกว่ามาสด้าพระนครเนี่ยเรามีทั้งศูนย์บริการมีฝ่ายขายแล้วก็ศูนย์ซ่อมตัวถังสีในตัวเรียกว่าครบวงจรเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ตอนนี้มีแผนออกรถยนต์มาสด้านะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับสามารถเข้ามาทดลองขับหรือว่าเข้ามาดูสีเลือกสีได้นะครับก็สำหรับวันนี้จากไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ